สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปูและวิดีโอรีวิวอีกแล้วนะคะ มันหวาน3สัญชาติ เป็น texture ที่ดีมาก
จะแข็งกว่ามันแก้วบ้านเรา แต่ว่าเขาจะมีความหวาน
เขาอะไม่ใช่มันหวาน เอ้ย ถูกแล้วเขาไม่ใช่มันหวาน งงไหมงง พูดอะไรวะเนี่ย สิ่งที่อยู่ข้างหน้าโบนี้ก็คือ มันหวาน3สัญชาติที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้ เราได้ไปเห็น ในเพจหนึ่งอะที่เขาเอาตัวมันหวาน starbuck อะมารีวิว มันก็เลยทำให้เราเกิดการอยากรีวิวขึ้นมานะคะทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมาทำมันหวาน vs 3สัญชาติ งงไหมงง พูดอะไรวะเนี่ย มันหวาน3สัญชาติ vs กันนะคะ ว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันเนาะอ่ะเริ่มกันเลยมาเริ่มที่สัญชาติไทยก่อนนะคะทุกคน มองก็รู้เนาะว่าอันไหนคืออันของไทยอ่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อันนี้มันใช่มันหวานไหมฮะเขาเรียกว่ามันอะไรอ่ะของไทยอ่ะ
มันเทศ
มันเทศ
มันเทศเผา
มันเทศเผาโบไม่แน่ใจนะเพราะว่าต่าง คือภาษาท้องถิ่นของแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเนี้ยมันไม่เหมือนกันเว้ยเมื่ออย่างบ้านบัวเนี้ยจะเรียกว่ามันแก้วก็คือมันที่อยู่ในดินที่เราไปขุดขึ้นมา
หัวแดงแดง
มันคือมันแก้วบ้านบัวเรียกมันแก้วทุกคนอันนี้มูลค่า อันนี้มูลค่า15 บาทนะคะทุกคนหัวใหญ่ๆเนี่ย อ่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง คือ แกะน้องออกมาน้องก็
สีม่วง
ไม่ม่วงเท่าไหร่จะเป็นม่วงม่วงปนขาว ซิมกันหน่อย อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะทุกคน
กินตรงกลางเลยหักก็กินตรงกลางเลย
โอเค เราจะชิมแล้วนะ
เป็น texture ที่ดีมาก
หอมไหม
เนื้อนุ่มละมุนที่สุด ก็คือ น้องเขาอ่ะจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ทุกคนมันหวานของสัญชาติไทยเรานะคะ เนื้อเขาอ่ะจะนุ่มแล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมันๆอ่ะยิ่งเอามาเผาแล้วมันจะรู้สึกหอมอ่ะ
มันไม่ใช่มันหวาน
มันคือมันแก้ว
อืม
นั่นแหละอ่ะโอเค ต่อไปเราจะมาต่อกันที่มันหวานสัญชาติญี่ปุ่น
จาก
เซเว่น เราไปช้อปปิ้งเซเว่นมานะคะทุกคน
เราพยายามไปหามีมา
ใช่
vs
ใช่ อยู่ตลาดแถวบัวทุกคน ก็คือวันที่ไม่อยากกินอ่ะ คือจะมีมันหวานขายเป็นหัวเผาอ่ะ เยอะมาก คือเห็นทุกวันอ่ะ แต่พอวันที่อยากเอามากินอ่ะ ไม่มี เราจะมาชิมกัน อันนี้คือสัญชาติญี่ปุ่น เราต้องพูดภาษาญี่ปุ่นไหมอ่ะ ทุกคนปกติอะเวลาเรากินพวกมันอย่างเงี้ยเราต้องแกะเปลือกมันปะบอมแกะไหมพี่บอมแกะปะ
แกะ แกะเถอะ
ใช่ไหม ไม่เหมือนโบเห็นแบบเหมือนบางคนอย่างเงี้ยเขาก็กินทั้งเปลือกเลยนะเขาไม่แกะ อ่ะ อันนี้คือสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ มันหวานของแท้ ไม่กินหอมๆ อันเนี้ยเขาถึงเรียกว่ามันหวานจริงๆ เพราะว่า มันมีความหวาน ทุกคนมันมีความหวานมันซึ่งมันแตกต่างจากมันแก้วบ้านโบ มันแก้วมันจะมีเนื้อนุ่มนะคะ แต่ว่ามันหวานเนี่ยเนื้อจะแข็งกว่ามันแก้วบ้านเรา แต่ว่าเขาจะมีความหวาน อร่อยคนละแบบ มันหวานของเซเว่นนะคะทุกคน จะมี4ชิ้นเนาะ เขาจะใส่ถุงแพ็คไว้ใช่ไหม อันนี้เนี่ย
25
25 บาท ก็เราก็หยิบมาจากตรงตู้แช่แล้วก็ไปให้น้องพนักงานเซเว่นเขาเวฟให้ได้เลย แล้วก็กินอร่อยมาก เราจะมาต่อกันที่มันหวานประเทศสุดท้ายก็คือประเทศ starbuck นะคะ นี่น้องนาเขาจะมีความเป็นแบบนี้ อันนี้โบอุ่นเวฟร้อนๆแล้วนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยเขาอะไม่ใช่มันหวาน เอ้ย ถูกแล้วเขาไม่ใช่มันหวาน เขาคือขนมปังนะทุกคน แต่ว่าไส้ข้างในอะมันจะเป็นมันหวาน งงไหม งง
สอดไส้สอดไส้
ไส้ข้างในจะเป็นมันหวาน แต่ว่าข้างนอกเขาคือขนมปัง อะ เป็นยังไงโบก็ไม่รู้อะ โบจะมาลองชิมให้ทุกคนดูนะคะ หยิบกันเลย อุ๊ย มีความหนืดอะ ทุกคนดู โอ้ ไส้เยอะอยู่นะเนี่ย แต่มีความ texture เหมือนมันเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ ทำให้มันเหมือนมันอะ มีเปลือก
สีม่วงๆก็เปรียบเสมือนเปลือกใช่ไหม แต่ว่าเปลือกของมันหวานของประเทศ starbuck สามารถกินได้นะทุกคน
เป็นไงส่วนเปลือก
มันคล้ายๆแป้งโมจิ
อืมก็เหมือนกัน
เออ มันจะเหนียวๆคล้ายๆแป้งโมจิอะทุกคน
อันนี้น่าจะเป็นตัวมันแหละ เราจะมาลองชิมกัน
เป็นมันเหมือนบันบด
เป็นเหมือนมันบดเนาะ มันหวานบด ชิมกันนะคะ
เป็นไง
เป็นมันหวานเลยมันหวานบด
เหมือนกันไหม กับเซเว่น
ไม่มันจะมีความต่างกันอยู่เพราะว่าบดกับอันที่เป็นแบบว่าเป็นเนื้อเขาเลยอะ ตัวบดมันจะนุ่มกว่าถ้าเป็นเนื้อของมันที่แบบเป็นอย่างนี้เลยอะมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึง เขาก็ ทำออกมาเนาะ มันก็โอเคนะทุกคน
สมราคาไหม
ถือว่าอร่อยอยู่แต่ว่าส่วนตัวโบอะโบไม่ค่อยชอบแป้งตัวข้างนอกมันเท่าไหร่อะแต่ถ้าให้กินอะตัวเนื้อมันข้างในอะมันจะหอมหวานอยู่แต่ว่าอันนี้แนะนำนะถ้ากินอะต้องกินตอนร้อนๆนะทุกคนมันน่าจะอร่อยกว่าเพราะว่าอันเนี้ยซื้อมาโบทิ้งไว้นานแล้วอะมันก็เลย เนื้อแป้งมันก็เลยจะแบบ
น่าจะอร่อยกว่าถ้ากินร้อน
กินร้อนน่าจะอร่อยกว่าคือร้อนๆเลยคือเวฟออกมาแล้วก็กินเลยอ่ะอันนั้นน่าจะอร่อยมาก คือนี้มันเริ่มเย็นแล้วมันก็เลยแบบว่ามันจะหนืดนิดนึงแล้วตัวแป้งมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นแป้งเยอะไปหน่อย สำหรับมันหวานของ Starbucks นะคะทุกคน อยู่ที่ราคา75บาทใช่ป่ะพี่วอม
ใช่
75บาทนะลูกหนึ่งอะลูกละ75บาท ใครอยากลองชิมก็ไปหาซื้อได้ที่ Starbucks ทุกสาขาเลยนะคะทุกคน โอเคสำหรับการรีวิวมันหวาน3สัญชาติก็จบลงแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้าโบจะมารีวิวอะไรให้ทุกคนดูอย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยอยู่นะเนี่ย แอบเกลียมนิดนึง เกลียมเพราะโบเองเนี่ยแหละ